ผมก็ทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ ในการอัปโหลดไฟล์ขึ้น YouTube ผมก็ไปที่ YouTube นะครับ Login นะครับ สร้าง Account ของตัวเอง ซึ่งผมมี Account อยู่แล้วนะครับ ช่อง Physics and Productivity นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามได้นะครับ แล้วผมก็ไปลากไฟล์ที่ผม Export มาครับ โดยการกดปุ่ม Create ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดวิดีโอครับ แล้วก็ลากไฟล์มาใส่นะครับ หรือจะกด select files แล้วก็เลือกไฟล์ที่ export ออกมา แต่ผมก็ลากมาวางเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะใส่รายละเอียดตรง title นะครับ ผมก็ปล่อยว่างเป็นชื่อวิดีโอไว้ก่อนแล้วค่อยมาเพิ่มทีหลังได้ครับ แล้วก็กดอัปเดต thumbnail ครับ ซึ่ง thumbnail ของผมเนี่ยครับผมก็จะทำโดยใช้แอปพลิเคชัน Keynote ง่ายๆ นี่เลยครับ ผมก็เอารูปหน้าผมยิ้มแฉ่งนี่แหละครับ มาให้นักศึกษาจำได้ว่าใครสอนนะครับ แล้วก็อาจจะปรับเลื่อนนิดหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ชื่อวิชานะครับ คาบที่เท่าไหร่แล้วก็เรื่องอะไรครับ แล้วก็ผมก็ทำการ crop ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์นะครับที่ผมทำการ crop ไว้เรียบร้อยครับ ก็คือเป็น screenshot นะครับ แล้วผมก็เลือกไฟล์แล้วก็อัปโหลดนะครับ แล้วก็เลือก playlist ที่จะเข้าไปอยู่ใน YouTube Channel ของผมนะครับ เป็น playlist ที่ผมส่งให้นักศึกษาเข้าไปดูได้เลยครับ เลือกเสร็จปุ๊บนะครับมันก็ทำการอัปโหลดนะครับ เน็ตมหาวิทยาลัยครับค่อนข้างเร็วนะครับ ก็คืออัปโหลดไฟล์ขนาดประมาณ 1 จุดกว่าๆจิกเนี่ยครับใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีในการอัปโหลดครับ กด next นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับต่างๆนะครับ ตามที่ YouTube กำหนดนะครับ แล้วก็เลือกแบบ unlisted นะครับทำไมผมเลือกเป็น unlisted เพราะว่ายังไม่อยากเปิดเป็น public ให้เฉพาะนักศึกษาที่เรียนลงทะเบียนกับผมนะครับ ได้ประโยชน์ในวิชานี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าแบบผ่านไป 2-3 ปีอะไรแบบนี้ครับผมอาจจะเปิดเป็น public ให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาดูได้ด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดครับ แล้วก็หลังระหว่างที่อัปโหลดผมก็ทำการแก้ไขข้อมูลของ title ครับ ผมก็มาก๊อปไฟล์ title อันเดิมนะครับ ซึ่งเป็นคาบที่ 8 นะครับ Copy นะครับ แล้วก็ไปวางในกดแก้ไขไฟล์ที่มันกำลังอัปโหลดอยู่เนี่ยครับ กดแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนเป็นคาบ
ที่เก้า
นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปว่าเนื้อหาคืออะไรบ้าง แล้วก็กด save ครับ ทีนี้นะครับมันก็